อัปเดตฝนชุดใหม่สัญญาณฤดูร้อนกำลังมา สวัสดีค่ะวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะระยะนี้เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงของปลายฤดูหนาวแต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวให้ได้สัมผัสในช่วงเช้าสำหรับบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดส่วนยอดภูมีอากาศหนาวบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกยังคงมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสในช่วงเช้าเช่นกัน ซึ่งวันนี้บางพื้นที่ยังคงมีลมหนาวพัดแรงเข้าปกคลุมแม้ในช่วงกลางวันสภาพอากาศโดยทั่วไปจะมีความร้อนอบอ้าว เนื่องจากมีแดดแรงประกอบกับท้องฟ้าปลอดโปร่งและไม่มีฝนในบริเวณประเทศไทยตอนบน พื้นที่ที่มีลมแรงพัดปกคลุมจึงช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้าง ทั้งนี้เนื่องมาจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังคงแผ่อิทธิพลปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ซึ่งลักษณะอากาศที่แห้งและจมตัวประกอบกับลมหนาวที่พัดแรงอาจส่งผลทำให้เกิดอัคคีภัยได้ง่ายพ่อแม่พี่น้องต้องเฝ้าระวังและดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางด้านทิศตะวันออกของภาคจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ซึ่งยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงในระยะนี้ นอกจากจะส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งแล้วยังส่งผลทำให้คลื่นลมมีกำลังแรงพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงและนักท่องเที่ยวต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงและลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังค่อนข้างแรงจึงส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากลักษณะอากาศดังกล่าว ชี้ชัดว่าในช่วงเช้าหลายพื้นที่ยังคงมีอากาศเย็นเกิดขึ้น สำหรับบริเวณประเทศไทยตอนบน แต่ในช่วงกลางวัน อุณหภูมิยังคงขยับสูงขึ้น แตะที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส นั่นหมายความว่าในช่วงกลางวันทุกพื้นที่จะมีสภาพอากาศที่ร้อนโดยทั่วไป จึงขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ จากอุณหภูมิที่ค่อนข้างแตกต่างกันระหว่างวันเอาไว้ด้วย พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ซึ่งมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร สำหรับบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจึงควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่า มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้จะมีกำลังอ่อนลงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น สามถึงห้า องศาเซลเซียสกับมีหมอกในตอนเช้า และมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ภาคกลางและภาคตะวันออกจะเริ่มมีอากาศอุ่นขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะเจอกับฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่งในขณะเดียวกันมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะมีกำลังอ่อนลงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ภาพรวมยังคงมีฝนลดลงแต่จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนบนของภาค นอกจากนี้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลงตามไปด้วยแต่พ่อแม่พี่น้องชาวเรือยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเมื่ออิทธิพลหลักในช่วงนี้คือมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมส่วนลมมรสุมที่พัดปกคลุมภาคใต้ก็จะอ่อนกำลังลงจึงส่งผลทำให้แนวโน้มลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น สามถึงห้า องศาเซลเซียสกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น สามถึงห้า องศาเซลเซียส กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น สามถึงห้า องศาเซลเซียสกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เป็นต้นไปอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น สามถึงห้า องศาเซลเซียสกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น สามถึงห้า องศาเซลเซียสกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เป็นต้นไปอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าดังกล่าวชี้ให้เห็นว่าตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปบริเวณประเทศไทยตอนบนลมจะเริ่มเบาลงแดดแรงขึ้นทำให้มีอากาศร้อนประกอบกับทิศทางของลมที่เริ่มเปลี่ยนโดยจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมจึงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนโดยยังคงมีลักษณะของฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งแต่สิ่งที่จะตามมาด้วยนั่นคือลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกที่อาจเกิดขึ้นได้ ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดความเสียหายต่อทั้งชีวิต ทรัพย์สิน และอาคารบ้านเรือน พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจึงต้องเฝ้าระวัง และเตรียมตัวรับมือเอาไว้ด้วย ส่วนในตอนกลางวัน ลักษณะอากาศโดยทั่วไปทุกพื้นที่จะมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว ถือเป็นสัญญาณว่าฤดูร้อนกำลังจะเคลื่อนเข้ามา แต่อย่างไรก็ดี สภาพอากาศยังคงค่อนข้างแปรปรวนอย่างต่อเนื่อง ภายใต้สถานการณ์ปรากฏการณ์เอลนีโญกำลังแรง ซึ่งส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศในบ้านเรา จึงขอให้ทุกท่านติดตามอัปเดตสภาพอากาศไปพร้อมกันกับแอดมินนะคะ เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ